สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูนะคะ เพื่อทบทวนใบงานของสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ คนไหนที่ทำเสร็จแล้วก็ดูเป็นการทบทวนนะคะ คนไหนที่ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของมุมเงยและมุมทิศเดี๋ยวมาฟังกันอีกครั้งนะคะ ส่วนใบงานเราจะส่งกันโดยการถ่ายรูปนะคะ หนูทำเสร็จแล้วหนูถ่ายรูปให้คุณครูส่งผ่านทางในแชท Messenger นะคะ เพื่อให้คุณครูได้ตรวจก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเรียนเนื้อหาถัดไปนะคะทีนี้เรามาดูค่ามุมเงยค่ะ ทบทวนกันก่อนค่ามุมเงย มีตั้งแต่กี่องศาลูก 1 องศาใช่ไหมคะ 5 องศา 10 องศา 15 องศา แล้วก็ 22 องศาที่เราจะต้องจำนะคะ 5 อันนี้โดยใช้สัญลักษณ์มือในการจำใช่ไหมคะ ซึ่งค่ามุมเงยเราจะมีหน่วยเป็น องศาใช่ไหมคะมีหน่วยเป็นองศาหรือทำแบบนี้ก็ได้ เหมือนที่คุณครูทำอย่างนี้หรือเราจะเขียนนะคะทีนี้เรามาดูค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะ มาดูภาพที่1ค่ะ นี่ภาพที่1นะคะ ภาพที่1ทำสัญลักษณ์แบบนี้หนูคิดว่าเป็นอะไรคะ ตรงนี้ค่ะ สัญลักษณ์มือนี้คิดว่าเป็นเท่าไหร่ลูก15 องศา ต่อไปค่ะ ก็สัญลักษณ์เหมือนกันเลยก็15 องศา จากนั้นก็10 องศา เมื่อหนูได้แบบนี้แล้วให้หนูนำค่ามุมเงยนะคะ มารวมกันค่ะ ก็คือ10บวก15บวก15เท่ากับเท่าไหร่คะ45 องศาใช่ไหมคะดังนั้น มุมเงยมีค่าประมาณ 45 ค่ะคำว่าองศาก็มีมาให้แล้ว นั่นคือเสร็จในข้อที่1ต่อไปข้อที่2ค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ในรูปที่1ที่เขาทำเส้นให้ตรงนี้บนหัวของเราเราเรียกว่าจุดเหนือศีรษะ และทีนี้มือมองไปข้างหน้าใช่ไหมคะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าเส้นขอบฟ้านะคะ โดยเริ่มจาก0องศานั่นเอง ต่อไปมาดูข้อที่2ค่ะ ข้อที่2ของเราสัญลักษณ์มือว่าไงลูก เท่าไหร่คะ15 องศา ต่อไป มีนิ้วก้อยด้วยค่ะ22 องศา จากนั้นก็15 องศา เด็กๆต้องสังเกตภาพดีๆนะลูกนะ เราจะได้ไม่ผิดพลาดค่ะ จากนั้นเมื่อได้แบบนี้แล้วเราเอามาบวกกันค่ะ15บวก22บวก15ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 52ใช่ไหม เราก็เขียนเลย นะคะ โอเคเมื่อเราเสร็จแล้ว เมื่อเราเสร็จ2ข้อนี้แล้วเราไปทำข้อที่3และ4ต่อนะคะเมื่อหนูทำเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปมาส่งให้คุณครูด้วยใบนี้นะคะก็คือ ใบความรู้นั่นเองมุมเงยเมื่อกี้ผ่านไปแล้วต่อไปจะเป็นเรื่องของมุมทิศบ้างนะคะมุมทิศจะยากกว่ามุมเงยนิดนึงนะคะเดี๋ยวเรามาดูก่อนตรงนี้นะคะทั้งหมดเนี่ยเราจะเรียกว่าทรงกลมท้องฟ้าค่ะเราจะเรียกว่าทรงกลมท้องฟ้าเป็นแบบนี้นะคะตรงที่เด็กยืนตรงนี้ค่ะที่คนยืนตรงนี้ลูกที่พื้นตรงนี้ ที่พื้นตรงนี้ค่ะเราจะเรียกว่าพื้นดินถูกไหมเราจะเรียกว่าพื้นดินซึ่ง ด้านบนเมื่อกี้บนหัวของเราเราจะเรียกว่าจุดเหนือศีรษะแสดงว่าตรงนี้คือที่พื้นใช่ไหมลูกนี่คือที่พื้นของเราตรงนี้เห็นไหมคะ0 องศาใช่ไหมลูกและจุดเหนือศีรษะของเราเท่าไหร่อันนี้คุณครูพูดถึงเรื่องของมุมเงยก่อนนะ0จนถึงจุดเหนือศีรษะของเราเนี่ย มีกี่องศาคะ90 องศาตรงนี้เราจะเรียกว่ามุมเงยค่ะก็คือตั้งแต่พื้นจนถึงหัวของเราเราจะเรียกว่ามุมเงยนะคะนี้ไม่งงนะแล้วคุณครูขาแล้วที่พื้นค่ะที่พื้นล่ะคะที่เป็นทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกที่อยู่ที่พื้นตรงนี้ล่ะคะคุณครูขาแล้วมันคืออะไรอีกคะตรงนี้ล่ะค่ะที่เราเรียกว่ามุมทิศนะคะมุมเงยจบไปแล้วนะคะมุมเงยก็คือตั้งแต่พื้นจนถึงจุดเหนือศีรษะจะมีแค่0ถึง90เราจะเรียกว่ามุมเงยนะคะส่วนที่พื้นเราจะเรียกว่ามุมทิศคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันมุมทิศก็คือมุมในระบบพิกัดขอบฟ้าค่ะมุมทิศเป็นมุมใน แนวราบนั่นเองค่ะแนวขนานกับเส้นขอบฟ้านั่นเองค่ะเส้นขอบฟ้าก็คือที่พื้นตรงนี้ลูกเส้นขอบฟ้าเส้นในแนวราบตรงนี้ค่ะอย่างนี้นะคะมี ค่าระหว่าง0ถึง360องศาค่ะ ยังไงคะครูขานี่ค่ะที่พื้นของเราใช่ไหมที่เป็นวงกลมใช่ไหมคะเริ่มจาก0ค่ะไปเรื่อยๆ45องศา90องศา135 180 100 225 270 215แล้วก็315แล้วก็360นะคะวงกลมหนูทราบดีอยู่แล้วว่าจะมีเท่า กับ360องศาอยู่แล้วนะคะเด็กๆอาจจะเห็นว่าแล้วทำไมคุณครูขามุมไม่เท่ากันเลยคะลูกมันเป็นการตะแคงนะคะแต่จริงๆแล้วให้เรายึดตามตัวเลขนะคะ45 90นะคะแบบนี้นะคะตัวเลขจะตรงกันนะคะพื้นที่จะเท่ากันแต่นี้เขาทำเป็นแบบ แบบว่าให้มันเอียงนิดนึงเด็กๆอาจจะดูยากนะคะแต่ให้เด็กๆจำตัวเลขนะคะก็คือ มุมอะค่ะ1มุมก็คือเหมือนเช่นทิศเหนือมาทิศตะวันออกก็จะมี90องศานะคะ เหมือนเส้นตรงนี้ค่ะ ตรงนี้90ตรงนี้90องศาแต่มาดูเหมือนพื้นที่เยอะเลยแต่จริงๆแล้วพื้นที่เท่ากันนะคะ จากตรงนี้90องศาจากนั้นมาฝั่งนี้อีกก็180ตรงนี้ก็270พูดง่ายๆมันจะห่างกัน90องศา ทิศตะวันออกมาทิศใต้ก็ห่างกัน90องศานะคะก็คือ90มาถึง180อะค่ะจะเท่ากับ1 90องศาเท่ากับ90องศาง่ายๆครูค่ะเราเอามาลบกันได้ค่ะ180ลบ90ก็จะเท่ากับ90ใช่ไหมลูก โอเค จากนั้นค่ะ180มา270ก็ห่างกันแค่90องศาตรงนี้ก็90องศานะคะทีนี้เรามาต่อค่ะเมื่อกี้ มุมทิศนะคะจะมีค่า ระหว่าง0ถึง360องศานะคะเริ่ม0จากทิศเหนือค่ะเห็นไหมเริ่ม0จากทิศเหนือ เดี๋ยวเราเริ่ม0จากทิศเหนือกันก็คือตรงนี้นะคะนี่ค่ะเริ่ม0จากทิศเหนือตามเข็มนาฬิกาค่ะเดินอย่างนี้ค่ะตามเข็มนาฬิกาแบบนี้นะคะเป็นวงกลมไปยังทิศตะวันออกทิศใต้ทิศตะวันตกแล้วก็กลับมาทิศเหนือตามลำดับค่ะแสดงว่า อะไรคะ ทิศเหนือจะอยู่ที่ตำแหน่งอะไรลูก0องศาค่ะนี่ค่ะ ต่อไปทิศตะวันออกจะอยู่ที่ตำแหน่ง90องศาทิศใต้จะอยู่ที่ตำแหน่ง180องศาทิศตะวันตก270องศาและทิศตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยตรงนี้ค่ะทิศตะวันออกเฉียงเหนือนี่ ตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะก็เป็น45องศาประมาณนี้เขาแค่อยากให้หนูรู้ว่ามุมทิศเนี่ยเป็นอย่างไรเด็กๆจะต้องเข้าใจก่อนว่ามุมทิศคืออะไรนะคะก็คืออยู่ที่พื้นดินของเรานั่นเองนะคะเด็กๆยืนและลองวาดวงกลมดูก็ได้ค่ะไหนทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกนะคะอันนี้แบบนี้นะลูกนะอันนี้เข้าใจในส่วนของมุมทิศนะคะอยู่ที่พื้นนะถ้าเป็นมุมเงย มุมเงยจะอยู่บนหัวเราพื้นจนถึงอะไรคะ จะพื้นจนถึงหัวของเราใช่ไหมคะ ตรงนี้ทบทวนใหม่ค่ะตรงนี้ เราเรียกว่ามุมเงย0จนถึง90นะคะมุมเงยแต่ถ้าเป็นมุมทิศคือมุมข้างล่างค่ะเราจะเรียกว่า มุมทิศนั่นเองทีนี้ทำอย่างไรต่อเดี๋ยวเราจะมาดู ใบงานกันค่ะมาสาธิตให้เด็กๆ1ข้อ นะคะ สาธิต1ข้อ ทีนี้เรามาดูข้อที่1กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่1กันเมื่อกี้ตรงนี้ใช่ไหมคะนี่เขาเรียกว่าจุดเหนือศีรษะใช่ไหมลูก ขออนุญาตใช้เป็นดินสอ ตรงนี้นะคะ ด้านบนจากพื้นจนถึงจุดเหนือศีรษะนะคะ เราเรียกว่ามุมเงยนะคะ ส่วนที่พื้นที่เป็นวงกลม เราจะเรียกว่ามุมทิศ ในข้อนี้นะคะ เราจะต้อง หาทั้งมุมเงยและมุมทิศค่ะว่าเท่าไหร่ ตอนนี้เด็กๆมองดูดาวก่อนค่ะ ดาวอยู่ตรงนี้ <coughs> มองดูดาว ดาวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ดาวอยู่ตรงนี้แล้วมันจะมีเส้นตรงนี้ด้วยใช่ไหม และนี่ที่พื้นของเราไม่ต้องไปกังวลนะคะ นี่คือที่พื้นของเรา เขาบอกว่าตั้งแต่จุดศูนย์ตรงนี้ค่ะ ที่พื้นก็คือศูนย์นะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องมุมเงย ตอนนี้เราเอามุมเงยก่อนค่ะ ตั้งแต่ที่พื้นก็คือจากศูนย์จนไปถึงตรงนี้ค่ะ ตำแหน่งดาวเนี่ยมีกี่องศาคะ ซึ่งบอกแล้วว่าเมื่อกี้ มุมเงยมีค่าตั้งแต่ศูนย์จนถึงจุดเหนือศีรษะก็คือ90องศาใช่ไหมลูก90องศา90องศาใช่ไหมคะแต่ตรงนี้เห็นไหมดาวอยู่ตรงนี้ แต่ตรงนี้เขาทำให้แล้วค่ะ เข้ามาเป็นไกด์ไม่ให้แล้วเราก็ตรงนี้ เท่ากับ15องศาค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตั้งแต่จุดเหนือศีรษะจนถึงดาวตรงนี้15แต่เขาอยากจะรู้ตรงนี้ค่ะลูก นี่เขาอยากรู้ตรงนี้ค่ะ ว่าดาวเนี่ยกี่องศา รู้ได้ไงคะ รู้ได้จ้ะ ให้เราเอาจุดเหนือศีรษะตั้งแต่0จนถึง90อะค่ะ ตั้งก่อน90และตรงนี้เท่าไหร่คะ เราจะหาค่ามันได้ค่ะ ตรงนี้15เราเอามาลบกันค่ะ90ลบ15ได้เท่าไหร่ลูก ได้เท่าไหร่คะ90ลบ15 90ลบกับ15ได้เท่าไหร่คะ ตั้งแล้วก็ตอบค่ะ ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่ากับ75ค่ะแล้วก็ตอบได้เลย แสดงว่าข้อนี้มุมเงยเท่ากับ75องศา นะคะ เข้าใจแล้วลบ จากนั้นเรามาดูที่ มุมทิศต่อ มุมทิศก็คือที่พื้นใช่ไหมคะ ที่พื้นที่เป็นวงกลมนะคะ ทีนี้เขาต้องการอยากรู้ว่าดาวดวงนี้ มีมุมเงยเท่าไหร่ มุมทิศเท่าไหร่ใช่ไหมคะอันนี้ตอบได้ง่ายมากๆเลยค่ะ เมื่อกี้มุมทิศเรามุมเงยเราทราบแล้วว่าดาวดวงนี้อยู่ที่มุมเงย75องศาค่ะ แล้ว มุมทิศล่ะลูก มุมทิศเท่าไหร่คะ ตอบได้เลยใช่ไหมคะ มุมทิศก็คือเท่าไหร่คะลูก นี่ค่ะก็ทำมาให้แล้วใช่ไหมคะ ว่าอยู่ตรงนี้ค่ะ แสดงว่ามุมทิศเนี่ยเท่าไหร่คะ มาอยู่ตรง นี้ใช่ไหมคะ แสดงว่ามุมทิศเท่าไหร่คะ225องศาจบในข้อที่1ค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่2ต่อค่ะ มุมเงยเท่าไหร่คะ เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วว่ามุมเงยเริ่มจากไหน ตรงนี้ดาวใช่ไหมคะ ตรงนี้ดาว ตรงนี้คือพื้นก็คือ0ใช่ไหมคะ บนหัวเราคือ90ดาวอยู่ตรง นี้ค่ะหาพื้นที่ค่ะตรงนี้ว่ามีกี่องศาตรงนี้รู้แล้วว่าเท่ากับ35ดังนั้นเราเอา90ลบกับ35เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยแล้วหนูก็เอามาตอบค่ะตรงและต่อไปมุมทิศละคะ มุมทิศของดาวเมื่อกี้ก็ขีดขึ้นมาให้แล้วใช่ไหมคะมุมทิศอยู่ตรงนี้ค่ะ135นั่นเองนะคะต่อไปเรามาดูข้อ3ต่อค่ะ ข้อที่3ต่อเหมือนเดิมค่ะ มุมเงยเท่าไหร่ลูกตรงนี้25นะคะ ตรงนี้25ดาวตำแหน่งดาวอยู่ตรงนี้ค่ะตรงนี้จุดเหนือศีรษะ90ตรงนี้ที่พื้นก็คือ0ใช่ไหมคะตรงนี้เราได้แล้วค่ะเราเอา90ลบกับ25ก็จะได้ค่ามุมเงยนะคะตรงนี้ จากนั้นค่ะมุมทิศเท่าไหร่เอ่ยเห็นไหมเขาทำมาให้แล้ว อยู่ที่ตรงไหนคะ เขียนตอบได้เลย ต่อไปข้อที่4ค่ะมุมเงยเท่าไหร่คะเราทำเหมือนเดิมค่ะ นี่ดาวอยู่ตรงนี้ค่ะจุดเหนือศีรษะ90ตรงนี้เราเขาให้มาให้แล้วค่ะว่า55เราก็ต้องเอา90ลบ55ได้เท่าไหร่คะตอบค่ะนี่คือคำตอบอยู่ตรงนี้ นะคะ จากนั้นค่ะ จากนั้นมุมทิศเท่าไหร่คะ มองออกไหม มุมทิศเท่าไหร่เอ่ย ตรงนี้ใช่ไหมคะนี่ก็ทำลูกศรมาให้แล้วข้างล่างเท่าไหร่คะ เขียนมุมทิศได้เลยต่อไป ต่อไปค่ะข้อที่5ค่ะ เลขอะไรเอ่ย มองชัดไหม อันนี้ให้เป็นเลข 1แล้วกันเนาะเลข1นะคะดาวอยู่ตรงนี้อันนี้90เอา90ลบกับอะไรคะ ลบกับ10ได้คำตอบเป็นมุมเงยนะคะ จากนั้นมุมทิศเท่าไหร่มุมทิศเท่าไหร่จ้ามุมทิศเท่าไหร่มุมทิศเท่าไหร่ลูกเท่าไหร่คะ คำตอบมีอยู่แล้วนะคะต่อไปข้อที่6บ้างค่ะ ข้อ6ค่ะ ข้อที่6ค่ะตรงนี้ดาว อยู่นี่ พ้นมาแล้วแต่จริงๆก็คืออยู่ตรงนี้นะคะโอเค จุดเหนือศีรษะเรา90ตรงนี้เราทราบแล้วค่ะว่า47เราก็ลองเอา90ลบ47ค่ะก็จะเป็นคำตอบของมุมเงยนะคะต่อไปมุมทิศล่ะคะมุมทิศ จนมาถึงตรงนี้ค่ะก็ทำเส้นไว้ให้แล้วเท่ากับเท่าไหร่คะ เขียนตอบจบค่ะง่ายมากต่อไป เรามาทำหน้าถัดไปค่ะ ย่อลงมานิดนึง หน้านี้ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนที่ครูอธิบายเมื่อกี้เลย เดี๋ยวอธิบายให้เพิ่มอีกหนึ่งข้อนะคะในส่วนของตรงนี้ โอเค อธิบายเพิ่มอีกหนึ่งข้อนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ดวงดาวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลูก ดวงดาวอยู่ตรงนี้จุดเหนือศีรษะเรา 90 ตรงนี้เราทราบแล้วว่ามีแค่ 10 แสดงว่าเราเอา 90 ลบกับ 10 เราก็จะทราบค่ะว่าค่าตรงนี้กี่องศา 90 ลบกับ 10 ก็จะได้ค่าเท่ากับมุมเงยค่ะ จากนั้นมุมทิศบ้างค่ะ มุมทิศก็บอกแล้วหมุนตามเข็มนาฬิกา มันมาจบตรงนี้ เขาอยากจะรู้ว่าตรงนี้คือเท่าไหร่คะ เท่าไหร่ลูก เฮ้ยยากขึ้นมาแล้วค่ะ เมื่อกี้บอกแล้วว่า แต่ละทิศจะห่างกัน 90 องศาใช่ไหมคะ ตรงนี้จาก 0 มาถึง ทิศตะวันออกคือ 90 ทิศตะวันออกมาทิศใต้ก็ห่างกัน 90 เหมือนกัน ก็จะเป็น 180 ใช่ไหมคะ เดี๋ยวมองไม่ชัด จากนั้น จากตรงนี้ค่ะ มาถึงตรงนี้ค่ะ เท่าไหร่ มาถึงเท่าไหร่ เพราะตรงนี้กับตรงนี้ก็ห่างกัน 90 เหมือนกัน แต่หนูไม่ต้องกังวลค่ะ เราคิดไปทีละขั้นนะคะ จะมาถึงตรงนี้ได้เราบวกมาก่อนเลย เราบวกมาก่อนเลยลูก จาก 0 จนถึงนี้ 90 นะตอนนี้ได้ 90 แล้ว จาก 90 มาถึงตรงนี้เท่าไหร่คะ บวกอีก 90 ก็เป็น 180 แล้วค่ะ และตรงนี้ค่ะ จาก 180 มาตรงนี้ค่ะ เท่าไหร่คะ แต่เขาบอกว่า อ๋อ จากตรงนี้ค่ะ มาถึงตรงนี้เนี่ย 50 ค่ะ แล้วเมื่อกี้คุณครูบอกแล้วใช่ไหมลูกว่าจากตรงนี้ค่ะ แต่ละทิศห่างกันแค่ 90 องศา เราก็เอา 90 ลบกับ 50 ก่อนค่ะ 90 ลบกับ 50 เหลือ 40 แสดงว่าตรงนี้มีกี่องศาคะ 40 องศาใช่ไหมลูกทีนี้เมื่อกี้ของเดิมคือ จากนี้จะมาถึงตรงนี้คือของเดิมมี 180 บวกกับค่าที่ได้มาก็คือ 40 เราก็เอา 180 บวกกับ 40 ได้เท่าไหร่ลูก 220 ใช่ไหมคะ ตรงนี้มุมเงยก็เท่ากับ 80 องศา เด็กๆเข้าใจไหมคะ นี่ครูอธิบายให้ฟังหนึ่งข้อนะลูกนะ โอเค ถ้าเข้าใจแล้วเดี๋ยวคุณครูจะช่วยสอนอีกหนึ่งข้อก็แล้วกัน เพื่อทำความเข้าใจไปนะคะ เมื่อทีนี้เรามามุมเงยก่อนค่ะ ในข้อที่2นะ มุมเงยก่อน ข้างในนี้คือเลข 28 ค่ะ 28 นะคะ 28 บนหัวของเรามี 90 ใช่ไหมลูกมี 90 จากพื้น ก็คือเลข 0 ใช่ไหมคะ90 ตั้งเอาไว้ก่อน เราทราบแล้วคือ 28 เอา 90 ลบ 28 ก็จะได้ค่ามุมเงยค่ะ ต่อไปมุมทิศบ้าง มุมทิศก็อาจจะยากขึ้นใช่ไหมคะ แต่เขาบอกว่าเราจะต้องหาจนมาถึงตรงนี้ค่ะ เราต้องการรู้ตรงนี้ค่ะว่ามุมอะไรอยู่ตรงนี้มีกี่องศาคะตรงนี้ค่ะ มุมทิศ เราทราบได้ยังไงคะ ตอนนี้เราทราบแล้ว1เลยค่ะ จาก 0 จนถึงตรงนี้ค่ะ มีค่าเท่ากับ 90 ใช่ไหมคะ เขียนตั้งไว้ก่อนค่ะ 90 องศาค่ะ แต่ว่ามาถึงแค่ตรงนี้เองค่ะ จาก 90 มาถึงจุดตรงนี้ค่ะ เท่าไหร่เราไม่ทราบค่ะ ดังนั้นตรงนี้เรามาดูค่ะ ก็เขียนว่าเลขอะไรคะ 40 ใช่ไหมคะ ซึ่งจาก 90 จนมาถึงตำแหน่ง 180 เนี่ยครูบอกแล้วว่าแต่จากทิศตะวันออกมาทิศใต้เนี่ยห่างกันเท่าไหร่คะ 90 ใช่ไหมลูก 90 องศา จากนั้นตรงนี้เขาบอกมาให้แล้วว่า ตรงนี้ค่ะคือ 40 เราเอา 90 ลบกับ 40 เหลือเท่ากับ 50 โอเค แสดงว่ามุมตรงนี้ค่ะ ที่เราไม่ทราบเนี่ยเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าคือ 50 ดังนั้นเราเอามาบวกกันได้เลยค่ะ ของเก่าคือ 90 บวกกับ 50 แสดงว่ามุมทิศเท่ากับ 140 ค่ะ ใช่ไหมคะ มุมเงยเท่าไหร่เอามาลบกันนะคะ จบ 2 ข้อ ส่วนข้อ 3 4 5 6 ให้เด็กๆทำเองนะคะ ใครไม่เข้าใจอยากจะให้ครูอธิบายใหม่ ถามมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆทำเสร็จหมดแล้วปุ๊บ เด็กๆขีดเหมือนของครูแบบเนี้ยได้หมดเลยค่ะ แล้วแต่ว่าให้คำตอบถูกก็พอค่ะ หลังจากนั้นเด็กๆถ่ายรูป ใบงานที่หนูทำแล้วส่งมาในแชทคุณครูส่วนตัวนะคะ คุณครูจะได้ตรวจให้ก่อนนะ เดี๋ยวจะอัดวิดีโอครั้งต่อไปเรื่องลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ ให้เด็กๆได้ไปอ่านกัน เพราะว่าเราใกล้สอบแล้วนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ